สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะจิราจะมาพยากรณ์คนราศีกันย์ ประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด กันยายนไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม หรือคนที่เคยไปผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิด สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงช่วงต้นเดือนนะคะ กันยายนนะคะ คนราศีกันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับที่ทำงาน เกี่ยวกับเรื่องเอกสารนะคะ มีเกณฑ์นะคะ จะได้ข่าวคราว การเจ็บไข้ได้ป่วยของเพื่อนของพี่น้องของคนใกล้ชิดนะคะ หรือการสูญเสียของคนเหล่านี้ด้วยค่ะ หรือบางคนอาจจะเป็น เพื่อนหรือพี่น้องนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศ แต่พอประมาณถึงกลางกลางเดือนนะคะ ให้ชาวราศีกันระมัดระวังนิดนึงค่ะ เกี่ยวกับอุบัติเหตุมีเกณฑ์ได้เลือดนะคะ ก็คืออาจจะมี การ ไปเดินชนอะไรเลือดออก มีอะไรตกใส่ศีรษะเลือดออก การขับรถขับราก็ให้ระมัดระวังค่ะ ส่วนเรื่องการเงินสำหรับคนราศีกันนี้ถือว่าดีมากเลยนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายน การเงินเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ไม่เสียหายอะไรเลยนะคะ ส่วนเรื่องความรักก็ยังหวานแหววค่ะที่ผ่านมานะคะ ความคิดบางครั้งเรากับคู่ครองเราเอ่อความคิดไปคนละเรื่องคุยกันไม่รู้เรื่องเลยแต่ตอนนี้นะคะ ประมาณปลายปลายนะคะ พอไปปลายเดือนของกันยายนทุกอย่างเริ่มดีขึ้นค่ะ คุยกันรู้เรื่องนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ สิ่งที่จิราขอเตือนก็คือว่า หลังจากกลางเดือนของกันยายนเป็นต้นไปนะคะ ให้ระวังอุบัติเหตุนิดนึงค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพไม่มีปัญหาอะไร อาจจะมีบ้างในช่วงต้นๆเดือนนะคะ เป็นไข้ตัวร้อนบ้างธรรมดาค่ะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ คนราศีกันนะคะ ถ้าอยากจะดูคลิปย้อนหลังนะคะ จิราจะวางลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ไปดูได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คลิปนี้จิราก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ